สวัสดีครับ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องของหญิงม่ายคนหนึ่งนะครับ ที่มาจากเสเรฟัตซึ่งปรากฏในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด ถึง สิบหก เป็นเรื่องของหญิงม่ายชาวเมืองเสรฟัตที่พบกับความยากจนแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน และในระหว่างที่ต้องเผชิญกับความแห้งแล้งขาดแคลนอาหาร ก็ได้มีโอกาสพบกับผู้พยากรณ์คนหนึ่ง ชื่อเอลียา ก่อนอื่นเรามาดูตัวละครหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกันสักเล็กน้อยนะครับ คือเอลียาคือใคร มีความเป็นมาเป็นอย่างไร คนที่สองคือแม่ม่ายแห่งเสรฟัตและเรื่องที่สามคือเมืองเสรฟัตอยู่ที่ไหน มีประวัติเป็นอย่างไร อย่างน้อยที่สุดเราทราบเรื่องพื้นหลังบ้างนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีขึ้น เอลียาเป็นผู้พยากรณ์เป็นผู้เผยพระวจนะ มีชีวิตอยู่ในช่วงของกษัตริย์อาหับและต่อด้วยอาหัตยา ช่วงเวลาก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ปีถึง แปดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ชีวิตของเอลียาโดยสรุปสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเขาก็ปรากฏอยู่ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเจ็ด ถึงบทที่ สิบเก้า เริ่มตั้งแต่เอลียาผู้นี้เป็นผู้พยากรณ์ว่าจะเกิดความทุรกันดารเกิดความแห้งแล้งอดอยากในสมัยของกษัตริย์อาหับ และเมื่อพยากรณ์เสร็จเรียบร้อย พระเจ้าก็สั่งให้เอลียาต้องซ่อนตัว อยู่บริเวณลำธารเคอริต แล้วก็พระเจ้าจะส่งนกกาเลี้ยงด้วยขนมปังแล้วก็เนื้อ ส่วนน้ำก็หากินตามลำธาร ต่อมาเมื่ออยู่ไปสักระยะหนึ่ง ลำธารก็แห้ง เพราะว่าภัยแล้งนั้นคลืบคลานเข้ามา จึงเป็นเหตุให้พระเจ้าสั่งอีกครั้งหนึ่งให้เอลียาเดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าสาเรฟัต เพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้จัดเตรียมอาหารให้เขาผ่านคนคนหนึ่งที่เมืองนี้ และที่เมืองนี้เธอก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ม่ายกำลังเก็บฟืนเพื่อที่จะหุงหาอาหาร และเขาก็ได้ขอน้ำและขนมปังจากผู้หญิงคนนี้ บุตรชายของแม่ม่ายคนนี้ก็เจ็บป่วยล้มลงและในที่สุดถึงแก่ชีวิต และเขาก็เป็นผู้ที่อธิษฐานให้เด็กคนนี้กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาหลังจากที่การพยากรณ์เรื่องความแห้งแล้งนั้นได้ยุติลงแล้ว เอลียาก็ได้สั่งให้มีการสังหารผู้เผยพระวจนะของพระบาอัล ไปหลายพันคนเลยทีเดียว แต่ว่าด้วยความกลัวและก็หดหู่จากการตามล่าของเยซิเบล ซึ่งถือว่าเป็นคู่ปรับของเอลียาอย่างแท้จริง เยซิเบลเป็นภรรยาของกษัตริย์ที่ชื่อว่าอาหับ เขาหนีไปในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ตามที่เราทราบประโยคเด็ดก็คือว่าพอแล้วขอพระเจ้าเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเถอะ ในขณะที่หลบซ่อนและอยู่ใต้ต้นซากต้นหนึ่ง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาแตะต้องเขา และจัดเตรียมอาหารและน้ำให้อย่างอัศจรรย์ เขามีแรงเพิ่มมากขึ้น และเดินทางไปที่ภูเขาโฮเรบ และได้พบกับพระเจ้าที่นั่น เรากลับมาดูประวัติส่วนตัวสั้นๆของแม่ม่ายเจ้าสาเรฟัตกันสักเล็กน้อยนะครับ เธอเป็นหญิงม่ายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เมืองสาเรฟัตมาเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นดินแดนที่เรียกว่าซีโดน หรือในบริเวณนั้นเราเรียกว่าฟินิเกียหรือฟินิเซีย ก็อยู่ใกล้ๆพรมแดนกับอิสราเอล เธอมีบุตรชายเพียงคนเดียว ในขณะที่เกิดการกันดารอาหารและความแห้งแล้งอย่างรุนแรง จนเหลือขนมปังก้อนสุดท้ายและน้ำมันแต่เพียงเล็กน้อย เมื่อได้พบกับเอลียาก็ได้ทำสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น คือมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับเอลียา และการแบ่งปันของดีของกู้ชีวิตคืออาหารตามคำสั่งของพระเจ้า แป้งและน้ำมันก็ไม่เคยหมดลงจนกว่าจะถึงฤดูฝนครั้งต่อไป ก็มีคำถามว่าเอลียานั้นอาศัยอยู่ที่บ้านของแม่ม่ายเซราฟัตนั้นเป็นเวลานานเท่าไหร่ รวมๆแล้วก็น่าจะใช้เวลาหลายปี ในสภาวะที่แห้งแล้งและกันดารอาหาร แป้งและน้ำมันของหญิงคนนี้ในบ้านหลังนี้ก็ไม่เคยเหือดแห้งลง เรากลับมาดูเบื้องหลังของเมืองสาเรฟัตกันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะสะกดได้สองแบบนั่นก็คือซาเรปตาหรือซาเรพัตในภาษาอังกฤษตามนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองโบราณนะครับของชาวฟินิเชียนที่อยู่บนฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในเวลานั้น แล้วก็มีการกล่าวถึงเมืองนี้ก็ไม่กี่ครั้งนะครับ เช่นในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ด โอบาดีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ ซึ่งในตอนนี้ก็น่าจะชื่อว่าเป็นเมืองที่อิสราเอลที่ถูกขับไล่ไปนะครับ ถูกเนรเทศบางคนก็น่าจะอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็เมืองเซราฟัตนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ในประเทศเลบานอนในปัจจุบันนี้ สถานที่ก็ได้รับการถกเถียงกันพอสมควรนะครับ ในกลุ่มของนักโบราณคดี แล้วก็นักวิชาการต่างๆ ซึ่งเมืองเซราฟัตก็อยู่ในเขตของประเทศเลบานอนในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ระหว่างเมืองไซดอน แล้วก็เมืองไทหรือไทระนะครับ อยู่ระหว่างกลาง และห่างจากไซดอนประมาณ สิบสาม กิโลเมตร แล้วก็บริเวณหมู่บ้านเซราฟานของเลบานอนก็มีการค้นพบทางโบราณคดี มีโครงกระดูก มีเครื่องใช้ไม้สอย แล้วก็มีตัวอักษรที่ระบุว่าเป็นชาวฟินิเชียนที่ได้เขียนเรื่องราว และก็สอดคล้องกับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ด้วย และนี่ก็เป็นภาพบางส่วนนะครับของเมืองไซดอน แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นแผนที่ของฟินิเชียนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองซาเรฟัตหรือซาเรปตา แล้วก็มีภาพประกอบซึ่งเป็นในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนอารยธรรมของฟินิเชียนนั้นก็น่าสนใจนะครับ เขาก็มีบันทึกว่ามีอายุของที่ตั้งชาวฟินิเชียนที่อาศัยอยู่ชายเมืองฝั่งทะเลนี่นะครับ ก็น่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลถึง สามร้อย ปีก่อนคริสตกาลก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็มีการค้าขายทางทะเลเป็นส่วนใหญ่ มีชนกลุ่มต่างๆนะครับ เรียกว่าเป็นอาณานิคม การตั้งรกราก รวมถึงผู้คนในประเทศตุนิเซีย สเปน แล้วก็ชิชิลี เป็นต้น ที่น่าสนใจก็คือว่าศาสนาของชาวฟินิเชียนนั้นเขานับถือพระบาอัล รวมทั้งพระหลายๆองค์ด้วยนะครับ และการปฏิบัติทางศาสนาของเขานะครับ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับการสังเวยเด็กด้วย ซึ่งก็น่ากลัวมาก ต่อมาเราก็จะมาเรียนบทเรียนนะครับ ทั้งเรื่องราว แล้วก็ข้อเรียนรู้ที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเราหรือข้อสังเกตต่างๆนะครับ ที่ตั้งของเมืองสาเรฟัตนั้นก็อยู่ระหว่างไซดอน แล้วก็เมืองไทร์ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศเลบานอน เรื่องราวของหญิงม่ายคนนี้กับเอลียาก็อยู่ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด ถึงข้อ ยี่สิบสี่ ที่น่าสนใจก็คือว่าผู้หญิงที่ธรรมดาธรรมดาคนนี้ไม่ใช่คนอิสราเอลนะครับ เธอเป็นคนฟินิเชียนที่ไม่ใช่อิสราเอล แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมผลที่ออกมาจากภายในของชีวิตเธอนั้นได้บ่งบอกถึงการเชื่อในพระยาเวห์ นั่นแสดงว่าลึกๆเธออาจจะเคยได้ยินแล้วก็เคยแสวงหา ท่ามกลางความยากที่จะตัดสินใจเรื่องปากท้องของตัวเธอเองและก็ลูกกับคนของพระเจ้า และในระหว่างทางนั่นเองนะครับ ที่เธอคงคิดแล้วว่านี่อาจจะเป็นมื้อสุดท้าย และเอลียาเองก็เพิ่งจะหนีมาจากความแห้งแล้งนะครับ ไปอยู่ที่เมืองเคอริชสนานนะครับ เราก็ต้องกลับมาเผชิญกับความยากลำบากอีกครั้งหนึ่ง และการเผชิญหน้าระหว่างคนที่ลำบากทั้งคู่ ก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายทั้งคู่เหมือนกัน แต่ทั้งสองชีวิตนั้นก็อยู่ท่ามกลางการทรงนำ อยู่ในสายตาของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา และถ้าหากว่าจะดูจากเบื้องหลังทั้งสองคนแล้วนะครับ ยิ่งแม่ม่ายคนนี้นะครับ มีลูกที่จะต้องดูแลด้วย และจะต้องมาเผชิญหน้ากับเรียกว่าคนของพระเจ้า และจะต้องเลี้ยงดูปูเสื่อจากทรัพยากรที่มีอยู่น้อย นั่นก็คือน้ำมันแล้วก็ขนมปังแต่เพียงเล็กน้อยก็ยากในการตัดสินใจ เอลียาก็คงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางหนีแล้งมาเจอแล้งอีก และนี่คือชีวิตของผู้คนบางครั้งเมื่อมาจากสภาพที่ย่ำแย่ อาจจะหลายๆคนที่กำลังย่ำแย่อยู่นะครับ เธอก็แย่ฉันก็แย่ แต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นได้เชื่อพึ่งได้วางใจ ได้ตระหนักถึงการช่วยเหลือและการทรงนำโดยเฉพาะแผนการที่อัศจรรย์ของพระเจ้า คนคนนั้นจะได้รับการช่วยเหลือและการสำแดงอัศจรรย์ ต้องเรียกว่าการอัศจรรย์นะครับ จะเกิดขึ้นในเวลาเช่นนี้ และการพบกันครั้งแรกระหว่างเอลียากับแม่ม่ายชาวสาริฟัตนั้น ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้กำลังหาฟืนนะครับ เก็บไม้เก็บฟืนที่จะมาก่อไฟที่จะมาทำอาหารปรุงอาหาร และเธอก็คิดในใจอยู่แล้วนะครับว่านี่คงเป็นมื้อสุดท้ายของเธอแน่ๆ เพราะในครัวนั้นแทบจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว และนี่คือสิ่งที่ น่าจะเป็นจริงในชีวิตของหลายๆคน ที่บอกว่าแทบจะไม่มีกิน อดมื้อกินมื้อ อยู่ในความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ก็คงจะไม่ต่างจากภาพของแม่ม่ายชาวเซราฟัตนี้นะครับ แม้ว่าจะเกิดขึ้นในยุคนานมาแล้วนะครับ แม้ว่าติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ แต่ความแห้งแล้งความลำบากก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งในยุคปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีก็ทันสมัย ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเอื้อต่อการดำรงชีวิตที่จะไม่ยากลำบากจนเกินไปนัก แต่ในบางเรื่องบางราวและก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นภาพของความน่ากลัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้เหมือนกับสภาวะที่แห้งแล้งกันดารอาหารทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะฟื้นตัวเองได้ กลับพบความยากลำบาก ซึ่งในเชิงเปรียบเทียบก็อาจจะคล้ายๆกับสภาวะแห้งแล้งการอาหารในตอนนั้นกับความยุ่งยากทางสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ แต่ว่ายังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะครับ การจัดเตรียมการอัศจรรย์ของพระเจ้า นี่คือไฮไลท์สำคัญของเรื่องที่เกิดขึ้นของคนธรรมดาคนหนึ่ง และท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ ความไม่ธรรมดาเกิดขึ้น การอัศจรรย์เกิดขึ้น หลังจากที่เธอได้เชื่อฟังคำของเอลียา เอลียาบอกว่าให้นำแป้งและน้ำมันที่มีอยู่ในครัว ถึงแม้เธอจะบอกว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่เอลียาบอกว่าเอามา แล้วก็เอามาปรุงให้ฉันทานก่อน และเดี๋ยวพระเจ้าจะสำแดงการอัศจรรย์ แต่เอลียาบอกนางว่าอย่ากลัวเลย จงไปทำตามที่เธอพูด แต่จงทำขนมก้อนเล็กให้ฉันก่อน แล้วเอามาให้ฉัน ภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอ แป้งและเหยือกน้ำมันของเธอก็ไม่เคยเหือดแห้ง ตลอดฤดูกาลแห่งความแห้งแล้งและความอดอยากครอบครัวนี้รวมทั้งเอลียามีอาหารกินอยู่ตลอด ไม่เสียชีวิต ดำรงชีวิตอยู่ได้ และรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า แป้งในหม้อนั้นจะไม่ขาด และน้ำมันในไหนั้นจะไม่หมด จนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ส่งฝนลงมาอย่างพื้นดิน ทำให้เราเห็นว่าการกระทำของความเชื่อและศรัทธาในพระเจ้าในคำสั่งของพระองค์จึงเป็นเรื่องท้าทายเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่ยังคงมีอยู่จริงตามพระสัญญาของพระเจ้า ผมคิดว่าในใจของผู้หญิงคนนี้แม่ม่ายชาวเมืองเซเรฟัตคนนี้ก็คงชั่งใจว่าจะทำอย่างไรดี เพราะไม่ใช่เฉพาะตัวเธอเองนะครับ ยังมีลูกที่จะต้องรับผิดชอบด้วย แต่เธอก็ตัดสินใจเต็มใจและทำอาหารเลี้ยงเอลียาจากสิ่งที่มี ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเธอและมันคือการแสดงถึงสิ่งที่พระเจ้าแสดงการอัศจรรย์หลังจากการตัดสินใจครั้งนี้เนื่องด้วยการไว้วางใจและการตัดสินใจนี้เองการจัดเตรียมของพระเจ้าก็เกิดขึ้นสำหรับชีวิตของเธอและลูกรวมทั้งเอลียาด้วย เราจะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะดูเหมือนมนุษย์ไม่สามารถที่จะแม้กระทั่งจะช่วยเหลือกันเองได้ดูเหมือนว่าสิ่งที่มีอยู่ไม่เพียงพอจริงๆที่จะนำพาทั้งตัวเองและผู้อื่นให้รอดไปได้และในเวลาเช่นนี้นะครับการอัศจรรย์ของพระเจ้าแผนการของพระองค์และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ดังนั้นมันเป็นการพิสูจน์ว่าทุกคนที่เชื่อและวางใจฟังและทำตามจะสามารถฟันฝ่าวิกฤตเหมือนทั้งสองคนนี้ทั้งเอลียาผู้เผยพระวจนะและแม่ม่ายชาวสาเรฟัตนั่นคือเรื่องแรกที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นการทดสอบที่ได้ผลทันหูทันตาแล้วก็น่าจะสร้างความชื่นชมยินดีความชื่นใจความสุขให้กับครอบครัวนี้ว่าตอนนี้มีกินแล้วน้ำมันมีแป้งมีอาหารมีมีชีวิตรอดกันทุกคนแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนั่นก็คือลูกชายของแม่ม่ายชาวสาเรฟัตนั้นก็เจ็บป่วยล้มลงและก็เสียชีวิตแต่ถึงกระนั้นเอลียาซึ่งมีความเกี่ยวข้องก็ยังคงมีความเชื่อส่วนมารดาหญิงม่ายคนนั้นจินตนาการดูก็คงจะเศร้าโศกเสียใจรันทดคาดไม่ถึงเพิ่งจะได้รับสิ่งดีๆมาหมาดๆแต่ชีวิตก็พลิกโผกลับมาเป็นว่าลูกชายของตัวเองนั้นเสียชีวิตมีลูกเพียงคนเดียวและลูกนี้จากไปเอลียาก็คงจะเจอแรงกดดันได้โชว์ได้บอกว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพฤทธิเดชยังไงช่วยเหลือเกื้อกูลยังไงแต่เพียงไม่นานเท่าไหร่ลูกชายก็เสียชีวิตและแรงกดดันนี้ก็ไม่ได้ขจัดความเชื่อความไว้วางใจของเอลียาแม้แต่น้อยเขาได้อธิษฐานและได้กระทำการช่วยให้เด็กคนนี้ฟื้นอีกครั้งหนึ่งด้วยการอธิษฐานและด้วยการปฏิบัติของเอลียานั้นทำให้การอัศจรรย์ครั้งที่สองก็บังเกิดขึ้นหรือที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์นั้นยังคงมีจริงสำหรับผู้ที่เชื่อและรักในพระองค์และเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านอยากจะให้เห็นนั้นอยู่ในแผนการของพระเจ้าและด้วยอาหารการกินที่ขาดแคลนแต่ได้มอบทั้งหมดที่มีให้กับเอลียาด้วยการเชื่อฟัง และด้วยประสบการณ์ว่าลูกเสียชีวิตและฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหตุนี้เองทำให้หญิงชาวต่างชาติชาวฟินิเชียได้รับรู้ความจริงยอมรับความจริงยอมจำนนต่อความจริงและบอกว่าบัดนี้เธอรู้แล้วว่าเอลียาเป็นคนของพระเจ้าและพระวจนะคำพูดต่างๆที่พระยะโฮวาได้พูดกับเอลียานั้นเป็นความจริงทุกประการแป้งในหม้อก็ไม่ขาดและน้ำมันในไหก็ไม่หมดตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสทางเอลียาสิ่งที่เอลียารักษาความเชื่อพูดบอกในสิ่งที่เขาได้มีความเชื่อและทุกสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นก็เป็นความจริงนี่เป็นพระกรุณาของพระเจ้า นี่เป็นการสำแดงของพระเจ้าและเป็นความท้าทายของพระเจ้าไม่เพียงแต่ในยุคของแม่ม่ายซาริฟัตกับเอลียาเท่านั้นแต่ในยุคนี้คำถามนี้สิ่งที่ต้องเผชิญอาจจะเบากว่าหรือว่าหนักกว่าของแม่ม่ายคนนี้ก็น่าจะยังคงดำรงอยู่จึงเป็นเหตุให้บทเรียนนี้จึงเป็นเหตุให้บทเรียนที่เราได้เรียนกันนะครับ น่าจะเป็นสิ่งสอนใจกระตุ้นเตือนความคิดความรู้สึกและความเชื่อของเราได้เป็นอย่างดีและเสริมความมั่นใจว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้าปาฏิหาริย์ของพระเจ้าการจัดเตรียมของพระเจ้ายังคงมีอยู่จริงสำหรับเราทุกๆคน และหญิงนั้นพูดกับเอลียาว่าตอนนี้ดิฉันทราบแล้วว่าท่านเป็นคนของพระเจ้าและพระวจนะของพระยาเวห์จากปากของท่านเป็นความจริง ขอเรื่องราวดีๆที่เราได้เรียนกันวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตจิตวิญญาณและครอบครัวของเราทุกคนแบ่งปันสิ่งดีเหล่านี้ให้กับคนข้างเคียงและจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ